B B A, B B A, B B A, B B A. Feel the rhythm, can't deny. B B A, B B A, B B A, B B A. Touch the sky, we're flying high. B B A, B B A, B B A, B B A. Life's a game we start to play. B B A, B B A, B B A, B B A. Dance until the break of day. B B A, U B R U. Shining bright, we're breaking through. B B A, U B R U. Feel the beat, it's me and you. B B A, B B A, B B A, B B A. Melodies that make us free. B B A, B B A, B B A, B B A. Living life in harmony. B B A, B B A, B B A, B B A. Love and laughter everywhere. B B A, B B A, B B A, B B A. Spread the joy and show we care. B B A, U B R U.
คณะ บริหารธุรกิจและการจัดการค่ะ
ครับผม โดยดรัมเมเยอร์ของเราทั้งสามท่านนะครับ ก็ท่านอาจารย์ยายาข้าไม่ตายนะครับพสดรวลัยพรนะครับ ท่านอาจารย์นนท์นะครับณัฐนนท์และก็อาจารย์แตงโมไมตรี
และถือป้ายคณะบริหารของเรานะคะ อาจารย์โน้ตค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมรรัตน์ค่ะ แล้วก็อาจารย์ตั้มค่ะพสตรดุลเดชค่ะ
ครับและผู้ถือธงคณะบริหารนะครับท่านอาจารย์ตั๊กพรชัยวีรนันทาเวชนะครับ รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษานะครับ
และโลโก้ บี บี เอ ของเราค่ะอาจารย์ตั้มค่ะอาจารย์สุตกามาศค่ะ
ครับเรา
นำโดยอาจารย์แตงโมอาจารย์แซ่อาจารย์แจ็คกี้และอาจารย์อุ้ยค่ะ
ครับแล้วสำหรับขบวนกีฬาอีกหนึ่งชนิดนะครับกี นะครับ
ตอนนี้กำลังโต้กันอย่างเมามันนะคะ
อ่า
อ่าและกีฬาอีกหนึ่งชนิดคือ
แชร์บอลนะครับนำโดยท่านอาจารย์แอนนี่นะครับอาจารย์อุ้มอาจารย์ก้องและก็อาจารย์แปมนะครับ
โอ้ โยนยังไงให้ลงตะกร้านะคะตอนนี้
เอ้ เรากำลัง show off นะครับ กีฬากับคณะบริหารเป็นของคู่กันครับ สังเกตได้จากการเจาะบอลนะครับ
ต่อบอลนะคะเรารักษาแชมป์มานะคะปีนี้นะคะ เราคัดมานะคะแดนเซอร์ของเรานะคะ คัดจาก
ทั้งหน้าตา
และ
และก็ความสามารถครับผม
ทั้งทีมแดนเซอร์เราอายุรวมกันกว่าพันปีเลยทีเดียวนะคะรอบนี้
สาวสวยพันปี
นำทีมโดยอาจารย์เอ็ดดี้นะคะ
แล้วก็พี่แอลนะครับ
แล้วก็อาจารย์ติงค่ะ
ครับผม แล้วทั้งคณะบริหารเรามีบุคลากรเท่าไหร่เราเกณฑ์มาหมดเลยนะครับวันนี้
เราเกณฑ์มาหมดเลยเกณฑ์มา
อ่าไม่ต้องห่วงครับเรามีโหกล้าม standby ไว้นะครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือเชียร์
ขอบคุณครับ
Spread the joy and show we care. U B R U, shining bright, we're breaking through. B A U B R U, feel the beat, it's me and you.
ถ้วยรางวัลและเงินสด สองพัน บาท ขอเสียงปรบมือครับ
Spread the joy and show we care.
อันนี้ เอาแบบ slow motion อ่ามาค่ะท่านี้ เออ เอาขา ขาขึ้นเข้า